สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BABA BANK นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาบอกอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเลี้ยงลูกป้อนว่าต้องใช้อะไรบ้าง คลิปนี้มีสาระแล้วนะจ๊ะ มือใหม่ที่หัดเลี้ยงนกต้องดูครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ สิ่งของที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงนกนั่นก็คือ อาหารนะครับ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โดยอาหารที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้แล้วก็หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับ ก็จะมีอยู่สองยี่ห้อนะครับ ก็จะมี เค ที กับ Nutri Bird เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แล้วแต่ใครว่าสะดวกใช้แบบไหนนะครับ ก็โดยรวมนะครับ อาหารสองยี่ห้อเนี้ยก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ เอ่อ เค ที เนี่ยจะมีเนื้อที่หยาบกว่า แล้วก็กลิ่นอาจจะไม่ค่อยหอมนะครับ แต่ว่าอยู่ท้องมากๆเลยนะครับ ลูกนกก็จะไม่หิวบ่อยนะครับ ส่วน เอ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีกลิ่นหอมมากกว่านะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ละเอียดมากกว่านะครับ สองยี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาตามที่แบงค์ซื้อมานะ ก็ถ้าเป็น เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ในขนาด สองร้อย กรัมก็จะ สองร้อย บาทนะครับ ส่วน เค ที ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วแต่คนว่าสะดวกใช้ยี่ห้อไหนนะครับ ส่วนตัวแบงค์เองก็ใช้ สอง ยี่ห้อนี้ผสมกันนะครับ ก็จะได้อยู่ท้องด้วยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะครับ เป็นอันดับที่สองก็คือไซลิงนะครับ ไซลิงใช้สำหรับป้อนอาหารของน้องนกนะครับ ก็โดยที่ขนาดของไซลิงก็เราก็เลือกตามสายพันธุ์นะครับ โดยของแบงค์จะเป็นกรีนชีคนะครับ มันก็จะใช้อยู่ที่ สิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็อันนี้ล่าสุดอะแบงค์ไปเดินที่จตุจักรมานะครับ ร้านขายนกเขาก็ยังมีการให้ไส้ไก่แถมไปกับคนที่ซื้อนกอะนะครับ ก็จริงๆอะแบงค์ไม่อยากให้ใช้นะครับ ไส้ไก่เพราะว่าแบบแบงค์ได้ดูมันก็มีกรณีที่ไส้ไก่หลุดลงไปแล้วเราก็ต้องแบบไปผ่าท้องหรือแบบดึงออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันน่าสงสารนะครับ หากจำเป็นจริงๆน้องเขาแบบกินยากจริงๆอ่ะแบงค์ก็แนะนำให้ใช้เป็นสายป้อนแบบนี้จะดีกว่านะครับ ก็สวมเข้าไปกับจุกไซลิงตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้อนเขานะครับ แต่ว่าทางที่ดีแนะนำให้ป้อนสดกับไซลิงเปล่าๆจะดีกว่านะครับ น้องเขาก็จะได้รับรู้ถึงรสชาติของอาหารด้วยนะครับ อาจจะทำให้เขาอยากกินมากขึ้นนะครับ เขาจะได้โตไวๆนะครับ อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามก็คือกล่องหรือตะกร้านะครับ กล่องหรือตะกร้าก็ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันมี ที่ระบายอากาศนะครับ ก็ในวัยลูกป้อนเนี่ยยังไม่แนะนำให้ใช้เป็นกรงนะครับ เพราะว่าขาน้องเขายังไม่แข็งแรงเขาอาจจะเดินไปติดกับซี่กรงได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตะกร้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ได้นะครับ เป็นกล่องเพาะแบบนี้ก็ได้นะครับ แบงค์ก็ใช้แบบนี้ อันนี้คือแบบผ่านสมรภูมิรบมาเยอะมากนะครับ อันนี้คือแบงค์ใช้เลี้ยงหลายสัตว์หลายชนิดมากๆเลย ก็เอามาใช้ได้นะครับ ร้อยกว่าบาทคุ้มมากๆ อยู่มาหลายปีมากๆเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับแบบนี้ หรือว่าใครจะใช้เป็นตะกร้าก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้พันสกอตเทปไว้ด้านข้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลมอาจจะโดนลมเยอะเกินไปนะครับ ทำให้แบบเหมือนน้องอาจจะป่วยได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ สิ่งที่สี่ที่จำเป็นก็คือหลอดไฟสำหรับกกลูกนกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หลอดไฟจะมีสองแบบนะครับ จะมีเป็นหลอดไส้กับหลอดเซรามิกนะครับ หลอดไส้แบงค์อาจจะไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวแบงค์ขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหลอดเซรามิกที่แบงค์ใช้นะครับ ก็สองอย่างนี้คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่หลอดไส้จะมีแสงไฟนะครับ ซึ่งเวลาเปิดอาจจะรบกวนสายตาของลูกนกตอนที่เขาหลับเขานอนได้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นหลอดเซรามิกจะดีกว่านะครับ ก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ให้ความร้อนได้เหมือนกันนะครับ ก็ วัตต์ที่ใช้นะครับ แนะนำให้เป็น สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์ จะดีกว่านะครับ จะเหมาะสมกว่า แล้วก็วางไว้ให้ห่างจากลูกนกประมาณหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็แบงค์ขอแนะนำตัวโคมโคมไฟนิดนึงนะครับ โคมไฟนี้อันนี้แบงค์แนะนำให้เป็นขั้วที่เป็นเซรามิกนะครับ จะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าถ้าหากเราใช้เป็นขั้วพลาสติกนะครับ หลอดไฟมันมีความร้อนใช่ไหมมันอาจจะทำให้ขั้วละลายได้นะครับ แนะนำให้เป็นขั้วที่เป็นเซรามิกจะดีกว่านะครับ
Okay.
ข้อที่ห้านะครับ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอากาศนะครับ แบบนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่าสำหรับคนอื่น แต่สำหรับแบงค์แบงค์คิดว่ามันก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเออลูกนกอะร้อนไปไหม อากาศร้อนไปไหม หรือว่าหนาวไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหนาวเกินไปเราอาจจะได้แบบเออเปิดไฟช่วยนะครับ หรือว่าถ้ามันร้อนเกินไปเราก็ต้องย้ายน้องไปอยู่ในที่ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ น้องก็จะได้ไม่ป่วยนะครับ ยังไงก็ซื้อติดบ้านไว้นะครับ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อแลกกับน้องเขาจะได้ไม่ป่วยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ อันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกก็คือขี้เลื่อยแล้วก็ตะข่ายเขียวนะครับ ขี้เลื่อยก็เอาไว้รองซับมูลอุจจาระของน้องนะครับ แล้วก็ เราก็โรยขี้เลื่อยลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายเขียวลงไป ทำให้น้องอ่ะจะได้เวลาเดินอ่ะจะได้ไม่เปื้อนอุจจาระนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเราไม่วางอันนี้เราปูน้องเข้าไปเวลาน้องเดินอึก็จะติดตามขนตามตัวน้องนะครับ เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคอาจจะทำให้น้องเขาป่วยได้นะครับ สิ่งของจำเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ที่แบงค์คิดว่าจำเป็นก็คือนี่เลยนะครับ เป็นเทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดอุณหภูมิอาหารนะครับ ก็แบงค์ซื้อมาหนึ่งร้อยกว่าบาทเช่นกันนะครับ ซื้อมาใน Shopee หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็แบงค์คิดว่ามันจำเป็นเนาะสำหรับมือใหม่อย่างตัวแบงค์เองอ่ะก็แบบกังวลในเรื่องการชงอาหารว่าแบบเออมันอุ่นพอหรือยังหรือมันเย็นไปไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้จะช่วยได้นะครับ ก็แค่กดเปิดแล้วก็จุ่มลงไปนะครับ โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศานะครับ ก็ใช้อันนี้ก็ชัวร์กว่านะครับ หรือว่าหากใครหาไม่ได้จริงๆ ไม่มีจริงๆ ก็ให้เอาอาหารมาหยดตรงข้อศอกนะครับ หากเราทนได้ก็แสดงว่ากินได้นะครับ ก็จริงๆก็อยากให้มีไว้นะ เพราะว่าร้อยกว่าบาทเอง เพราะว่าถ้าหากอุณหภูมิร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้กระเพาะนกอะทะลุได้นะครับ หรือว่าถ้าเย็นเกินไปก็อาจจะทำให้นกท้องอืดได้นะครับ ก็ซื้อไว้ดีกว่าเนาะ แลกกับสุขภาพของน้องเขาด้วยและคลิปนี้นะครับ
ครับ
แบงก์ก็มาแชร์อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงนกลูกป้อนนะครับ ก็หากใครเพื่อนๆมีข้อไหนเสริมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แบงก์ก็แบงก์เองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะหานกมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมซื้ออุปกรณ์มาไว้ก่อนนะครับ จะได้เวลาได้นกมาจะได้ไม่ฉุกละหุกนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ฝากช่อง BABA BANK ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะทำเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ